ในรถเพราะไม่รู้จะหาข้าวกินไม่ได้ ได้กินขนมปังกับนมข้นหวาน Hokkaido หนามากเลยนะไม่ใช่ที่แบบบางๆเหมือนเรา มื้อกลางวันมื้อนี้คือขนมปัง กับ นมข้นหวาน ฝนตกอีกแล้ว ก็ต้องเป็นคนกินง่าย มื้อเช้าก็ง่ายๆก็คือหาร้านกินข้าวแล้วก็คือมาม่ากระป๋อง ไม่ใช่ว่าเราอยากกินนะแต่มันไม่รู้จะกินที่ไหน <laughs> มื้อกลางวันก็หากินไม่ได้ก็ต้องกินขนมปัง ผลไม้ ชิกุวะ อะไรที่กินได้ง่ายๆ มีแต่ ขาวโพลน หมอกฝน คืออะไรอ่ะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่านไม่ออก ตอนแรกก็ไม่กล้าแซงเห็น 3-4 คันแซงก็เลยเอาแซงมั่งก็แล้วกัน เนี่ยมันอ่านว่าอะไรไม่รู้นะแปลไม่ออก ฝนตก หมอกไม่เอาเข้ากับอุโมงค์อีกแล้ว อุโมงค์เยอะจริงที่ Hokkaido แต่อันนี้ไม่เยอะแค่400กว่าเมตรเองอุโมงค์ที่นี่มี2ปล่องนะ อุโมงค์พวกนี้ แยกแล้วขาไปขาสวนไม่ชนกันแต่ตอนที่ไปเมื่อคืนที่เราไป ฟูราโน่เนี่ยอยู่ในปล่องเดียวเลยขาไปขากลับเนี่ยอยู่ในอุโมงค์เดียวกัน เขาว่าเป็นช่องเขาว่าสวยดี เขาอันนี้ไปอีกเขาข้ามเลยนะถ้าวันที่ฟ้าเปิดนี่คงเห็นแบบพื้นที่โล่งอ่ะ แต่ว่ามันไม่เห็นอ่ะ อดเลย The show must go on ถึงฝนตกเราก็ต้องไปค่ะตามแผนเที่ยว ที่ตั้งเอาไว้ ออกค่ะค่าทางด่วนอันนี้ต้องจ่าย 2,590 เยน แล้วก็ทางออกแล้วก็ไปที่ป้ายคำว่า ETC นะคะไปที่ป้าย ETC แล้วไม่ต้องเสียตังค์ ถึงคนใช้ป้าย ETC ก็ไม่ต้องเสียตังค์เพราะว่าจะเก็บเงินหลังจากที่ใช้รถเสร็จแล้ว อันนี้เราไม่ต้องจ่ายตังค์เพราะว่าเราใช้บัตร Express Plus ซึ่งเป็นบัตรสำหรับนักท่องเที่ยวเท่านั้นที่ไม่ใช่คนญี่ปุ่นเราก็เจอแล้วค่ะยักษ์ค่ะ แต่ฝนมันตกค่ะ หนักด้วย Welcome to Noboribetsu Onsen มียักษ์ตัวนี้อยู่นะคะ แล้วก็ทำการเลี้ยวซ้ายนะคะ นี่เป็นช่องเขาอะ นี่เลยค่ะเป็นตึกสูงอยู่ในหุบเขานี่เลยค่ะ ไม่น่าเชื่อใช่ไหมคะว่าอยู่หุบเขาใช่ไหมตึกสูงแบบนี้ น่าเชื่อจริงๆเขารู้สึกว่าเมืองในหุบเขามันไม่น่ามีตึกสูงแบบนี้ เป็นเมืองย่อมๆเลยนะคะแต่ที่ว่าง หุบเขา โอ้แม่เจ้า Amazing อีกแล้ว500 เยนแล้วอย่าลืมขอตะลุงขอ ticket มาด้วยนะเพราะจะต้องไปจุดที่2และแกไม่ให้ แล้วก็เดินแล้วก็จอดรถเสร็จแล้วก็เดินมานี่นะคะ ผ่านดอกไฮเดรนเยียสีฟ้าที่สวยงาม ขวามือก็จะเป็นจุดที่ขึ้นบันได จุดนี้ เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะว่าแผนที่ก็ไปไหน นี่คืออะไรคะ
นี่คือก้อนหินธรรมชาติ โดยที่มีพระรูปหนึ่งเนี่ย ได้มา แกะสลักไว้ โดยกล่าวว่า น้ำที่ไหล อยู่บนหินเนี่ย ทำให้สุตรา come out of the stone สุตราคืออะไรไม่รู้น่าจะเป็นยักษ์หรือเปล่า
เดี๋ยวไปดูข้างบนมีอะไรนะคะ ถึงจุดนี้ นะคะ
นี่คือทางของ น้ำแร่ ที่โอนิบิสึ
ไม่มีกลิ่น มันคงมีแต่ว่าทำไมวันนี้ไม่มีก็ไม่รู้ โอ้เห็นไหมคะคนเดิน โอเคไป ทางนี้ค่ะก็จะเห็นวิว หุบเขานรก อยู่ด้านข้างๆ ชิโกสุโทยะ National Park Noboribetsu Jigoku-Dani นี่คือภาพ เขาไม่ให้กดได้เหรอ ไม่มีเรายืนอยู่ตรงนี้จริงๆมันเป็นอย่างนี้มันเป็นปากบ้องบัวค่ะที่ ยุบตัวลงมา แต่ภูเขาไฟไหมที่เราจำได้ว่าเวลามันยุบตัวตรงกลางต้องป่องขึ้นมาเนาะ ทุกที่เลยที่เซนต์เฮเลนก็เป็นแบบเนี้ย แต่นี่มีควันขึ้นชุยชุย เซนต์เฮเลนไม่เห็นเนาะ บนนั้นจะมีป้ายหิน นี่ก็คือเดินไปอีก40 เมตรนะคะเรียกว่าเทเซนอิเค300 เมตร เดินลงไปทางนี้นะคะ บันไดไม้อ่ะลองไปดูนะคะว่าข้างล่างเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ไหนๆก็มาแล้ว เราส่งหน่วยกล้าตายลงไปก่อน2 คน
อ๋อนี่แหละ
คืออะไรคะ
It's a vessel of the Nabu gathering sulfur watch its ill eye with the water gushing below the temple to find them killed. มีคนเขาบอกว่าเนี่ยเขาก็เลยสร้างศาลไว้ตรงนี้
ให้คนถ่ายดูว่ามีพวงมาลัยไทยด้วยนะคะ ตุ๊กตาไทยมีพอมีพวงมาลัยไทยด้วยค่ะ ร้อน60 องศา มีควันออกณจุดนี้คือจุดที่มีคนบอกว่าเอาไปทาตาแล้วตาบอดตาหาย แต่กำลังสงสัยว่าน้ำ60 องศาซีมันจะตาหายอะ ป่ะเดินกลับไปจุดอื่นต่อนะคะ กินกำมะถันเริ่มได้กินแล้วค่ะ ตรงนี้เขาก็ไม่ให้เดิน ให้อยู่ในแอเรียทางตามทางเดินนะคะ ดอกไม้สีขาวประดับปลายเห็น ที่ตรงต้นไม้ขึ้นแสดงว่าเย็นแล้ว พื้นไม่ร้อนถึงมีสิ่งถึงพืชถึงขึ้นได้ไอ้ตรงนี้สงสัยร้อนตับแน่เลย จึงไม่มีพืชขึ้นเอาเดินต่อไปค่ะ ยังไม่ถึงจุดหมายค่ะ เราเดินทางนี้ก่อนนะคะ เราจะลงไปชื่นชมกับจุดนั้นมีอะไร เราไปดูซิว่าตรงนั้นมีอะไรนะคะ เดินลงมาดูนะคะ น้ำนั้นอยากรู้ไหมคะว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ อยากรู้ค่ะแต่ไม่อยากสัมผัส มันคงต้องร้อนแน่ๆ ใกล้ๆถือว่ายังมีควันพวยพุ่งออกมาเลยนะคะ ดูดีเนี่ยค่ะ จะเห็นไหมคะตรงจุดนี้ค่ะยังมีควันพวยพุ่งออกมาเลยนะคะ ไปต่อค่ะ เลยค่ะ ดูด้านหลังที่ก้อนหินก้อนนี้นะคะ ควันยังพุ่งอย่างรุนแรง
เขาเรียกว่า Hell Valley ครับ
พื้นที่อันร้อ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 น พอถึงนี้กลับมี มอสขึ้นค่ะ โอ้อันนั้นพวยพุ่งอย่างเดินแรงเลยค่ะ ข้างหลังนั่นยังปูดปูดอยู่เลยนะคะเห็นไหมคะเนี่ย ดูอะไรคะ อะไรคะ อันนี้คืออะไร
บ่อนรกไฟ
มันคือจุดอะไรคะ
เดี๋ยวมันจะมีน้ำพุ่ง
เอางั้นก็ต้องรีบหนีสิคะ
มันไม่ไปพุ่งขนาดนั้น
เองนะคะ ตรงจุดนี้ แต่ไม่ได้พุ่งแรงเป็นพุ่งเป็นสูงใช่ไหมคะ
เดี๋ยวสักพักไง ก็รอมันเกิด
แล้วก็ดับเองเหรอคะ
ก็ดูก่อนสิคะ กดติดตาม
เอามันเกิดได้ยังไงคะเนี่ย
โอ้โหไม่จบ
โอ้คลิป
น้ำไหม
น้ำเป็นไงคะ
น้ำนรกค่ะ
เออ
ไม่รู้มันหายไปไหนค่ะ มันหายไปไหนคะ
มันก็มาเป็นช่วงๆ
เออ
เออ
หายไปไหนคะเดี๋ยวมันก็มาใหม่ค่ะ
80 องศานะคะเห็นอยู่นะคะว่าบ่อนี้ไม่มีน้ำนะคะ
ไม่ให้ โยนเหรียญก็มีคนโยนเหรียญ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
เอาละค่ะเริ่มมีน้ำผุดออกมาแล้วค่ะ น้ำมันมาจากไหน โอ้น้ำมาแล้วค่ะ บรุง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  เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นคะ
น้ำก็หายไป
อ้าวน้ำมันไปไหนแล้วคะเนี่ย ใครรู้ช่วยตอบที หรือจุดนี้คือจุดที่น้ำอยู่ข้างในแล้วพอมันเดือดก็บุ้นออกมา
เออ
ขุ่นนะคะ แต่เป็นน้ำอีกสายหนึ่งสีเหลืองของซัลเฟอร์เลย ต้องขึ้นไปนะคะ พี่ทูนบอกไม่ต้องขึ้นกลับทางเก่าค่ะ